จุฬาตัวใหม่ครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ เค้าโครงการมัด การติดนะครับ ครับ องค์ประกอบทุกอย่างในการทำว่าวไม่ได้อยู่ที่จุดจุดเดียวนะครับ องค์ประกอบทุกอย่าง ต้องสมบูรณ์แม้กระทั่งการเหลา การมัด และก็การติด การรองว่าว อะไรหลายๆอย่างนะครับ มีองค์ประกอบครับ สภาพงานว่าวครับ ส่วนข้างหน้า ก็จะเป็นยิงมุมสีฟ้า คล้ายๆลายบาร์เซโลนาครับ เสื้อบาร์เซโลนาครับ สภาพข้างหน้าครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะมืดครับ ประมาณหกโมงเย็น หกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ครับ ตะวันจะตกดินแล้วครับ ลมก็ไม่ค่อยมีครับผม ไม่มีเลย ลมน่าจะมาประมาณในช่วงประมาณห้าทุ่มครับผม ครับ ครับ ขากบต้องเรียว ต้องเรียวครับ อย่าให้ข้างไหนข้างหนึ่งอ่อนหรือแข็งกว่ากันครับผม ดูครับ สภาพนี่ครับ ปีกก็ต้องรอให้ได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับผมเพิ่งติดเสร็จใหม่ๆครับผม มือยังติดกาวอยู่เลยครับนี่ มือนี่ไม่ต้องถามหาอันจะทำอะไรเลยครับ โห ไม่อยากคิดเลย หน้าผู้สาวนี่ แก้มผู้สาวนี่ไม่อยากบาย <laughs> ไม่อยากจับเลย <laughs> ทุเรศมาก ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ปีกบน สิบเอ็ด มิลครับผม สิบเอ็ด มิลครึ่ง ส่วนปีกล่าง ส่วนปีกล่างตรงนี้นะครับ ปีกล่างขนาด สิบ มิลครับ ต้องเรากลมครับผม ส่วนลำปีกตัวนี้ใช้เป็นไม้ไผ่สีสุก หรือไม้ไผ่ที่มีหนามไม้ไผ่ใหญ่ครับ ส่วนอกกลาง อกกลางตัวนี้ แล้วก็ส่วนขากบใช้เป็นไม้ไผ่สั่งไผ่นะครับ หรือภาษาชาวบ้าน อีสานอีสาน แถวอุบล แถวบ้านผมตำบลเทศบาลเมืองเจระแม เขาเรียกว่า ไม้ไผ่ไม้ไผ่น้อยนะครับ ส่วน ตัวนี้เขาเรียกเป็นไม้ไผ่สีสุกครับผม โอเคครับให้มาชมงานคร่าวๆครับผม ครับ ฝากเป็นขวัญกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในการทำคลิปนี้นะครับ นานๆทีผมจะมา ถ่ายรูป ลักษณะ ตัวว่าวให้พี่น้องได้รับชม ครับหวังว่าคลิปนี้ จะเป็นแนวทางที่ดี ในการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการมัด การเก็บงานนะครับสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่ครับวันหน้า วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ครับมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้พี่น้องเข้ามารับชมทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ